อ้าว
ไม่ง่ายจังเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็วันเสาร์
ครับผม ตับมาผ่านครับจังวะ
ที่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบ
แล้วคุณจะทำไงคุณไม่บอกกี่ใบเลยคุณ
รอบแรกเลยรอบแรกเราอัดตาม step เราต้องมี
รีบไปไหน
buddy เยอะหน่อย รอบแรกนะครับ
อะไร
นี่
อะไรเอาเรา
เฮ้ยเอียงหลบมาหน่อยเว้ย
เดดแฟกดราก้อนบู
สรุปไง
เอียงมิสเตอร์เพมหลบมาหน่อยจะคอมเมนต์ไม่เป็นไรไอเพมมิสเตอร์เพมเล่นปกติโอ้มเอา
นั่นแหละแล้วเร็วครับ
deck อะไรมาเล่นอุ้มมองกล้องหน่อย
เอาผมมีสี่ใบอย่างนี้เป็นเคออสแน่นอนครับ
ไม่ได้เห็นกี่ใบ
อาจจะดราก้อนอายก็ได้
เดี๋ยวนะ
อยู่ใน
เคออสนะ
เดี๋ยวเราเราต้องอ้อมลงล่างก่อนนะครับ เพื่อจะหลบมิสเตอร์เพมเนี่ยเห็นไหม
แวบ
ในในไอเสื้อน้ำเงินไอเสื้อแขนเสื้อน้ำเงินและเสื้อเทาเนี่ย
อ้าวเออ
ไป
ปิดหน่อยปิดหน่อย
เสื้ออันนี้เสื้อเชิ้ตครับเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต
เฮ้ย พอ หลบหลบไอ้ต้าเจอไอ้มิสเตอร์เพม
เสื้อเชิ้ต ฮะ
อ้าวต้าเอาอะไรมาเล่น
เอาคิลเลอร์ควีนมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
คิลเลอร์ควีน
เอาแยงกี้มาเล่นครับผม
เอาโอ้โหยังกี้อีกแล้วเมื่อไหร่จะโดนแบนวะ
ใช่
ทุกคนเบื่อกัน
อันนี้เสื้อเชิ้ตนะเสื้อเชิ้ตสีขาว
เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
ทุกคน
ใช่ครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เบื่อกันไหม ผมเจอทุกอาทิตย์เลย
อ่าเดี๋ยว คือคู่เนี้ยเขาเหลี่ยมกันทั้งคู่เลยเขาบอกว่า
เจอทุกอาทิตย์เลย
เฮ้ยมึงก็เหลี่ยมกูก็เหลี่ยม มันให้พี่โยนเหรียญหัวก้อยเว้ยมันไม่เชื่อซึ่งกันและกันอ่าพี่จะโยนนะแวบ
โอเคครับอึ๊บ
อ่ะเดี๋ยวเปิดมา
เคออสมีสิทธิ์เลือก
คนที่ทายถูก
ก่อยก่อยก่อย
อ่าเอาเลย
คนที่ทายถูกจะลงก่อนเลยนะ
อ่า ผมหัวครับผมหัวแวบใครลงก่อนก้อย
เฮ้ยยังต้องมีสิทธิ์วะ
เริ่มก่อนเลยครับ
ก้อยนะครับ
ก้อยครับก้อย
อ่าพี่อุ้มเลือกถูก
พี่อุ้มเริ่มก่อน
ลงก่อนเลยอ่าบาทหนึ่งของใครของ
เทิร์น
ผมผม
พี่จะเอาแดกแดกเล็กๆน้อยๆกูก็เอาเว้ย
ชาร์จ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวซื้อน้ำไม่ได้พี่เขียวที่น้
แอนจัว
เอา
อืม
แล้วเลือกมาเข้าไปดิ
อืม
โต๊ะข้างๆก็เป็นจอมพานกับมิสเตอร์เพ้งนะครับ
โอ้ฮิปเปอร์แฟก
ทีเด็ดทั้งนั้น
เอ้ยขี้โกง
เราแรก ๆนี่มิสเตอร์เพ้งจะกินหมูอ่ะไม่รู้
แฟกแฟกความครับ แฟกข้างใต้ความครับ
เพงมา deck อะไรมาเล่น
ทำตามกฎครับ ไม่ได้นะครับ
ช่างมันช่างมัน
เอา dungeon นะครับ dungeon ห้าสิบเก้าบาทด้วยไม่อยากจะคุย
เดี๋ยวอยู่ดีคุณเปิดมาไม่ได้นะเว้ย
เชีย
ไอเพลว่า dungeon ห้าสิบเก้าบาท KDX อะไรนะ
เลือดอ่ะ
ถ้าเลือกไปเหมือนกันจะเป็นไง
KDX สิบห้าใช่ไหม
โอ้ต้องมีเลือดป่ะ
ถ้าเลือกถ้าเลือกไปเมื่อกี้จะเป็นไง
ฮะ
เลือด
เออ มีป่ะล่ะ
ไม่ต้องมีเล่นขำๆเลย
แป้งสองใบขึ้นมือ
เฮ้ยมึงมีป่ะเอามาวางดิ
ไม่เคยใช้อยู่แล้วไม่มี
โอ้โห
ไม่ต้องใช้
ด้วย
เราตีกันเปล่าๆ
อ่า
ไออุ้มเนี่ยไม่เคยใช้เลยแต่ขอดูดิ
เนี่ย เออ
ไม่เคยโหลดไม่เคยอะไรเลย
มันไม่กินเนื้อที่หรอกแหม
ไอ้ยาย
เอ้ยจะด่าแล้วจะด่าอยู่แล้ว
มันบอกว่า มันออกไปเล่นเกม ไออุ้มอย่าด่านะ
แป๊บหนึ่งนะมันอยู่ไหนอะ
ฉายาอุ้มนะครับ เล่นไปด่าไปเล่นเกมเล่น turn หนึ่งด่าหลายทีไม่ใช่ turn ละที
โอ้นี่โลตัส
โลตัสบิ๊กซี
เขาว่าหลุดทุกช็อต
ให้เลือดเยอะเอ้ยมัน custom ได้มัน
โอ้โหเลยยี่สิบ
custom ได้แล้วหนึ่งเซตกี่ player เนี่ยสอง
สอง
สองพอ
สี่เอาเอา
ไม่ต้อง
สองพอ
เอาด้วยไหม
ไม่ต้อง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 
สองพอ เดี๋ยวพี่จะหาโอกาสนะครับ
เอาแบบนี้ดีกว่า ได้มองชัดๆนี่
ในร้านพี่จะจัดเป็นจะจัดเป็นทีมเลยว่า
มองชัดไหมครับ
ชัดแจ๋วแข่งทีมละสามคนมีคนหนึ่งใช้แวนคนหนึ่งใช้ buddy
ลดไลท์ไปพ่อหนุ่ม ลดไลท์ให้เลย
แวนวีกับแวน
แรกอะ
ก็จะใช้นี่ไม่ใช่เหรอ
พรีเมียม
ว้าวว้าว
อ๋ออ๋ออ๋อดูเฉยๆ
รถอะไรอีก
อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย เอาหมดเลย
เอาเลิกครับเลิก เอาเฮ้ยจบแล้ว
ทำไม ทำไมทำไมเป็นอย่างนี้
กดให้โดนดิให้มันอยู่ตรงนี้ดิเออ
อ๋อ อันนี้คือเลีย
ำอย่าไปกดขอบสิ
โอ้โห
เนี่ยขอบอ่ะอ๋อ
อืม
ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้แอปเลย
บ้านนอกจริง
เฮ้ย อินโด
ฮะอินโด
โอ้ย
โอ้โห ของเล่นอย่างนั้นเลย ไปชาร์จสามเกต
ทำไมไม่ใช้ไอ้นี่ เรียกชาร์จจั่วก่อนนะฮะ
ๆย้ำนะครับ นี่เป็นรอบแรกนะครับ
เอ้ย เฮ้ยนี่เราสั่งสอนคู่แข่งเลยนะ
รอบแรกเท่านั้นนะครับ นี่รอบแรก
อ่ะพี่อุ้มเริ่มก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เยี่ยมเลย
เมื่อไหร่จะโดนแบนเนี่ยตัวเนี้ยเนี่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 ย
ไม่ต้าบอกว่าต้าอยากเอามาเล่นเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โดนแล้วครับเอามา
เดี๋ยวโดนแล้ว
เฮ้ยอย่าสร้างข่าวเลยเดี๋ยวต้าไม่เอา
เล่นก่อน
มันไม่น่าใช่ข่าวเลยแล้วทั้ง ดูมาหลายวันละ
ไงยังยังเราอย่าไปเชื่อใครทั้งสิ้นเรารอประกาศอย่างเดียว
ทำเป็นของออก
ได้ไลท์ได้เกต
ทำเป็นของออก
ครับผม
ได้จั่ว
ได้เกสทำไมต้องเติม S ใบเดียว
เดเกรส
ไม่มีเติม S
จ่ายเลือด
โอ้
อังกฤษวันละคำ
อะไรอะ
โดด
เฮ้ย
มันเพิ่งมาจากการโม่เมื่อกี้นี้อ๋อ
เอ้ยเมื่อกี้
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
จ่ายไปทีไม่เหลือ
ไม่ไม่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค
เก้าวะ
จะตีละ
ไอตัวนี้มันฮิวเลือดให้
อ๋อเพิ่มเลือดอะโอเคไม่ได้มองไม่ได้มอง
มันฮิวเลือดให้
มูไหม
มัวแต่มองโต๊ะตรงข้ามนู่นโต๊ะ
ไม่รู้ไม่ขี้เกียจ
จ่าย
โต๊ะเบอร์สองนู่น ดูมิสเตอร์เพ้งกับ
สามคิ
ไปที่ของ
จอมมัน
ไลไล
แรงไป
ให้ยกเลิก
ห้ามยกเลิกครับ โอ้ยสามขี้โน่นนู่นทางนู้นทางนู้นไหนไหนตัวไหนสามขี้ชี้ดิชี้ดิชี้ดินี่ตัวนี้
โอ้ย อยู่ดีว่าใจของเราเอ๊ะ
ไอ ไอจอมามันยกโล่มา
กี่ใบ
ฮะ
มิสเตอร์เพย์บอกห้ามยกเลิก
เอาฮะ
เอื้อเก็บแทบไม่ทัน
เพื่อเลย
ได้เกต
ตี
ได้จั่ว
เยี่ยม
ทำไมให้ไม่เว้ยไหม
ใช่
เยี่ยมรอยที
เฮ้ยห้ามยกเลิกอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อย ครบแล้ว
อ๋อยกเลิกได้ยกเลิกได้
เป็นเกต
อืมอืม
เล่นอะไรต่อนะทีนี้
พี่คุย
ตีไง
พี่คุยถึงโต๊ะสองนะไม่ได้โต๊ะนี้
มีอะไรกัน
อ้าวเหนื่อยจังเลย
อ่ะตีตีตีมาตีมาเข้าเข้า
มัน ตีต้องตีเดียวๆป่ะหรือว่าอะไร
อะไรจ๊ะอ๋อได้
ใช่ดี
อ๋
ได้ได้จั่ว
วิว
อ
ตีข้างดีเกต
ผ่านนะ
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
อันนี้มันซื้อเข้ายังวะ
ชาร์จจั่ว
ตีกลาง
หนึ่งสองสาม
ผ่านละ
แย่
เฮ้ย ลองอ่ะ
ไม่ได้เรียกมึง
โดดปิดกลางเหรอ
ไม่ได้เรียกมึง
ก็ได้
ไม่ได้เรียกมึง
จะลงบอลแล้วบอก
เฮ้ย ไปไหน
ได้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 มีมีอะไรอะ
นี่ อันนี้ซื้อเข้ายังเนี่ย
อ๋อจะถามจะ
มีอะไรอะ
ตังเนี่ยยังเนี่ย
ถามจะถามเฉยๆเฉยๆ
อ๋อจะลงมอนแล้ว
ไอ้ตังนี้
เออลง
บอกนะ
ซื้อเข้ายัง
บอลแล้วบอกก็จะลงบอล
ยังยังไม่เป็นไร
ก่อนจะลง
บอกก่อน
แค่เราถามเฉยอ่ะไปขายของกัน
สุดยอด มีอะไรให้หยิบไหมเนี่ย
นี่ไงแต่ผมจ่ายคอคอร์สก่อนนะ โอเคไหม
เฮ้ยเฮ้ยจะจะเลยนะเข้า
ฮะ เล่น
อ่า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 
เมนแล้ว
ตอน
อ่า main
เข้าเมนเข้า
โอ้
phase main ตอนนี้ main phase แล้ว main phase แล้ว
เมนแล้ว เข้าเมนแล้วนะ
กดแม่งก่อนเลย
เออเออโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ตายครับ
เฮ้ยเฮ้ย พูดจาเฮ้ย
ขับขาย
ทำไมกูโดกาซิอุสขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ถ้าถ้าเคยดูคลิปเก่าๆนะครับ
ยังไม่ได้เล่น
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่อุ้ม
เออ
พี่อุ้มเขา
ไม่มี
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
จะอุทานว่า
ไม่มี
หาได้เดี๋ยวมันหาได้เดี๋ยวมันหาได้
อุทานว่าอะไรรู้ไหมโอ้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวมันหาได้ได้
โอ้
ยเหี่ยม
โอ้ I here
โอ้ยเหี่ยม แต่ไม่มีมอมานะครับ
โอ้ I'm here
I am here
ได้ได้ได้
อ๋อกี่ใบกี่ใบกี่ใบ
ห้าใบห้าใบ
การ์ดที่ต้องการอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมผมมีสองเกตอะอ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเอาเอา
ถูกแล้ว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 
งงเอง
เฮ้ย
โอเคถูกแล้ว
โอ้โห
อะไรได้เกต
ทำไมมันเยอะงั้นน่ะ
เดี๋ยวมันก็รีเดี๋ยวมันก็รีเดี๋ยวมันไม่ชอบแล้ว
เอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอคุณอุ้ม
อ่ะ
ใช่
อ่ะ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 
ไม่ขึ้นมือ
แท็กเฟส
ออกไปก่อนเอาออกไปก่อน
มีเราไว้ไหม
เห็นไหมกาเดกาเดมาจริงด้วย
มีมูไหมมีมู
หนึ่งเกตหนึ่งไลท์
เอาไปไหนเอาไปไหน
มีไหมเท่าไหร่
เอาไปไหน
ขอเลือกก่อนนะเอาใบนี้ใบนี้
เอาไปไหนเอาเลือกเลย
บอกให้
โอเคอ่ะ
อ๋อ อันนี้หกพัน
ให้ดาบด้วยเป็นไง
อุ้ยดาบ
หนึ่ง
ดีไหม
อืม
ดาบฉัน
หนึ่งคีย์ไง
ไม่รับสกิลนี้ลดให้
อ่ะโดดโดดโดดผมชาร์จให้เกตหนึ่งคืนให้
เอ้ยลดลดหนึ่งหน่วย
ผมชาร์จแต่ผมชาร์จสอง
โอเค
แล้วผมโจก้าหนึ่งใบ
ลิงตี
หืม
อ่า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 วิวาทะอมตะผมจ่ายสังเกต
สาม อ๋อลดหนึ่งอ๋อ
พี่อุ้มทิ้งมือหนึ่ง
ลิงตี
ทิ้งมือเหรอ
โอ้โกเลมไปแล้ว
ทิ้งมือใครดีอ่ะ นี่เหรอ
อืม
เอาเฉย
ผมจั่วสอง
จบแล้ว
อืม
ใครชนะ
ผมชนะ
สอง
อ้าว คู่นั้นจอมมารชนะน้องไอ้มิสเตอร์เพมไปนะครับ
เรียบร้อย อืม คิดก่อนนะ คิดก่อน คิดก่อน เอาไงให้หมดบอร์ดอะ
เอ้ย
โอ้โหเอาให้หมดบอร์ดเลย
นี่นึกดัง ๆ หรือแค่ขู่
นึกดัง
แคสคอสเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เลยไหมอะผมจ่ายก่อน
เอาเอาก่อนเลยจ่ายเคาน์เตอร์ไปก่อนเลย
ทำลายยังกี้ใบ แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ปุ้ม ถ้าผมได้ทำลายจวนหนึ่ง
นี่จั่วหาของนะครับ
ยอมง่ายจังขัดขืนหน่อย
อ่าตอนนี้กี่ตัว
หา
ขัดขืนไม่ได้ดิ
ตอนนี้
ๆขัดขัดขืน
รับหม้อไปเดียวเลย
ขัดขืนหน่อยเออ
หามารีเกต
อย่าทำเขาน้ำเต็งเลยว่าไปดี
ดูก่อนนะ
แบนแบนอะบึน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 อะบึนบึน
เอาเอา action เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องทางนี้แล้วล่ะ
เออ
ตัวนี้
โอ้
บึนบึนแบนแบน
ยไปก็ไม่ได้
ขอสามตัวแล้วเราย่อทีไหมครับ
ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ใหญ่กว่านี้
รอย่อทีก็ไม่มี
เออ เลด
โอ้โห
นะ
เลดเลดเลดเลือก
อยู่ตรงนั้นแหละ
การ์ดสองใบในหลุม
ขอขอขอลงมาลงมา
เอา
คิดต้องเป็นยังกี้
ลงมา
มิสเตอร์เพมหลบหน่อยครับ
ใจหนึ่ง gauge
หลบหลบหน่อยหลบจอ
โหต้องวะ
หยิบขึ้นมือ
มานหน่อย
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หลบครับพอไอ้จอมานมุด
เอาผมชาร์จให้ gauge หนึ่ง
ยกตีนเพี้ย
เฮ้ย
การ์ดสองจวนหนึ่ง
หงายหงายตรงนู้น
พี่โอนัดนัดมา
เฮ้ย
ไอเพมน่ายกพัว
บึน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 น้องบึนบึนจะบึนบึนเลยเลยบึนบึน
บึนบึนเลยเหรอ
เป็นบึนด้วยนะ
อืมคิดก่อนนะ
เออบึนบึนเงี้ยๆเลย
ไม่กิน
อร่อยนะ
นี่ครับจอมาซื้อข้าวโพดมาครับโหโลคาสคือใส่ถุงแบบเนี้ยดูดิ
ไม่ผมไปใส่ผงมาผงชูรสมา
เอาอันนั้นลงหลุมจ่ายหนึ่ง gauge หนึ่ง
ดูดิ อ๋อไม่ได้ถุงแบบนี้ใช่ไหม
life
อืมเขาเป็น
ถุงแบบเนี้ย
หนึ่ง gauge ด้วย
อ่า
น้องๆดูนะครับอย่าบรรจุอาหารนะครับ
เอาใบนี้เอาไป
กินไม่ได้นะครับ
ผมไล่ให้
โอ้ย
มะเร็ง
แม่ค้าสวยนะครับนี่
ลูกรัก
อืม
มาตีละ
เดี๋ยวอ่ะ
ปึ้ง ตีครับสองขี
ยกเลิก
ว้าว
ไอ้ต้าเสร็จแน่งานนี้
ได้ได้กี่วันปะ
รีเกตไม่ได้ตายแน่ต้า
เออดีนำใส่สามอ่ะติดได้นะ
อ่าอ่าหยิบไซส์สามได้หยิบได้ แต่แต่ว่ายกเลิกได้เฉยๆเลยเนี่ย
เอาใครเดียวใครเดียวใครเดียว
นี่จอมมาแล้วสนุกกันมุกไปมุกมามาก
มันได้มองข้างล่าง
ระหว่างเคออสกับยังกี้กูจะเบื่อใครดีวะ
เบอร์ยังกี้ครับ หยิบอะไรอ่ะ
พี่ดู พี่ดูเดือนที่ผ่านมาดิแยงกี้นั่นเลย
อ๋ออ๋ออ๋อดีเดลเบต้าอันหนึ่งคีครับฮัลโหล
อาต้าบินแล้วโดนแน่ต้า
จัว
อ่ะทีนี้แหละ เราจะรอดจากตอนนี้ได้ไงก่อน คิดก่อน
อืมดีเปล่าวะ
ปลาเราไว้อะ
โอ้
อืมอืมอื
เอาเฮ้ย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 
ม
ยกทั้งบอร์ดได้ไหม
อะไรมหาเวทเอ่อเดวิลล็อกแอนโลอะไอ้เดวิลยกหมดทั้งบอร์ดครับ
ทิ้ง
อื้อหือเก่งจังอะน้องๆ
ยังอยู่
โอเค อ๋ออ๋อคือหานี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่หรือเปล่า
ใส่ได้กี่ใบครับ
อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า
อันนี้ใส่ได้กี่ใบครับ
อย่าบอกนะว่าเอ
ใบหนึ่งใบหนึ่ง
ใบเดียวโอ้โหมาหมดเลยเว้ย
อ ยังอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันหาอะไรมันให้หาเวท
เออ แล้ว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 มาหยิบแล้วมาหยิบไอ้นี่มา
เฮ้ยสลับ
ให้ดูให้ดูให้ดู
ก่อนอ๋ออ๋อ
สลับกันแล้ว
ให้ดู
สลับแล้ว
ให้ดู แล้วก็ไล่ต่อเลย เดี๋ยวเสียเวลา
อ๋อเขาจะเป็นเอาต่อเนื่องเชน โอ้โหเฮ้ยบัดดี้ไฟเชนเหรอ
เฮ้ยออฟไซด์เดี๋ยวโดนใบเหลืองนะเว้ย ออฟไซด์โดนใบเหลืองนะเว้ย
กี่ใบครับ เดี๋ยวต้องชาร์จไอ้นี่
ผมเอาแป๊บหนึ่งนะหกใบครับ
skill บันนี้หยิบเวทนะครับ แล้วเวทก็หยิบไอ้นี่นะฮะ
มาเออเออ
อ่าใช่ต้องไล่เป็น step นะครับ
เราเนี่ย
โอ้อยู่นี่
ใจร้ายจังเลยเราอะ
นับก่อน
นี่ลูกน้องผมนั่นแหละสองคนเนี้ย
โอ้โห อะไรนะแฟรงค์พูดดังๆนี่
หนึ่ง
ลูกน้องลูกน้อง
สองหมดละ
ลูกน้อง ลูกน้อง ลูกน้อย
แฟรงค์คนไหนลูกน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
สองคนเลยนะสองคนเลยลูกน้อง
แฟรงค์คนไหนลูกน้อง
อืม นี่สองคนนี้เลย
เหรอ
มานอนบ้านผมประจำเลยเนี่ย
อืม
นอนข้างล่างฮะ
เฮ้ยยังตัดสินไม่ได้อะใครลูกพี่อ่ะแข่งการ์ดตกรอบพร้อมกันนี่
โอเวอร์
เอาแข่งทีมได้ไหม
อันเฟซิ่ง
จะเอาเป็นพี่อุ้มก็อายุเยอะกว่า จะเอาเป็นน้องไอ้ต้าก็อายุน้อยกว่ามึงอยู่ตรงกลาง
เป็นขั้นกลาง
อาวุธฉัน
เป็นสีแดง
อาวุธฉัน
หมดเหรอ
อยู่นี่หมดแล้วแน่เลย
เออ หมดแล้วเหรอ
เปิดเออไม่ตรวจก่อนเหรอ
เอาเอาหมดแล้วเหรอ
ใช่เหลือมอน
เอาหมดหมดหมดแล้วเหรอ
เหลือมอนเหลือมอนแล้วจ้ะ
เออโอเคโอเค โอ้ยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อ๋อเมื่อกี้ประกาศ
ทิ้งมือหนึ่งเพื่อเรียกมอนมาตัวนะฮะ
overkill
ใช่ใช่ใช่ overkill overkill
นี่ประกาศ overkill นะครับเมื่อกี้
ฮะอะไรนะ
เมื่อกี้ประกาศ
overkill
คิว
overkill ครับใช่อยู่ดีๆก็ประกาศ
อ่าประกาศแล้วเหรอไม่ได้ยินไม่ได้
งงเหมือนกัน
มัวแต่คุยกับไอ้จอมมาร
กี่ใบ
สอง
หนึ่งครั้งตลอดเกมนะ
เข็นบอลลงนะ
โอเคโอเคครับโอเค
ปราสาทปราสาทปราสาท
เยี่ยมเลย
นี่ความเสียหายเกินสามนะครับ
ซากโบราณใต้สมุทร
รอยัลที
เฮ้ยเย้
ดีมากหมดละ
ห้ามคอเกินสามนะครับ
อืม ผมเลือก <laughs> ผมผมต้องเลือก skill ผมขอโทษ
โอเคไม่มีละ
โอเค
เท่าไหร่อะ
เคเอาบอกว่านิ่งสุดเลย
สอง
อันตรายอะ
อืมโดดก็ไม่ได้เอ้ยเราจะที
ถ้าไม่อย่างนั้นผมตายเลยเนี่ย
มีทุกเทิร์นเลยเหรอ จะมีทุกเทิร์นไม่ได้นะเราอะ
เอายาทีอะไร
เออ ได้เกตได้เกตได้เกต
ไม่พี่อุ้มก็มาพี่อุ้มมาใส่มั้งดิ
มาลุ้นกันเลยดีกว่า
สอง
เอื้อ
สอง
อื้อหือ
สาม
อืมมีแม่ตายผมตายแล้วดูดเลือด
คำสั่งบังคับ
Final Phase
เอ้ย
นี่ไง
มีจริงด้วย
รีบูท
ยิงเลือดก่อนยิงเลือดก่อน
จ่ายสี่เอาจ่ายยิงยังกดไปยัง
ยิงผมยัง
โอเค จ่ายสี่
ครับผม
ได้ Battle Phase เพิ่ม
ยอดเยี่ยมเลย
สุดยอด
สาม
โอ้ ตายเลย
อ่าเรียบร้อยครับ
มอบมอบ
อ่ามอบแล้ว
มอบเลยไม่มีเกต มีเกตก็ตาย
เป็นเคออสชนะนะครับเอาอุ้มไม่มองกล้องเลยโห
สวัสดีครับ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 
อ่าเดี๋ยวไปเจอรอบต่อไป